มาค่ะ พามาชม หมดฤดูการเก็บสตรอเบอรี่แล้วเรามาทำอะไรกันต่อมาดูเลยค่ะ ไม่มีลูกแล้วนะคะ ทำยังไงก็ไม่มีลูกแล้ว สตรอเบอรี่เราต้องรื้อสวนไปทิ้ง ต้องถอนต้นเป็นกองๆ ถอนทิ้งแล้วใบก็แห้ง เราก็หอบไปทิ้งแบบนี้เลยมันน้ำหนักเบา ต้องรอให้ใบเขาแห้งก่อนนะ อยู่กับพ่อใหญ่นี้มา6 ปีแล้วค่ะ เถ้าแก่ก็ใจดีอยู่นะคะ การรื้อสวนนี่คือหนักที่สุดแล้วค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่า1 ปีเราทำอะไรกันบ้าง พอหอบใบออกไปทิ้งเสร็จก็จะเหลือผ้ายาง เราก็ต้องรื้อออกมาทิ้งให้หมด เหลือแต่ดินเปล่าๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมปลูกในหน้าหนาวปีถัดมา สาวน้อยสูง150ค่ะ ค่าแรงวันละ100,000 วอน 100,000 วอนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,350 กว่าบาท ในรูปนี่คือ 20 กว่าเฮานะคะ เฮาละ100 เมตร เห็นอยู่ที่คอนี่คือพัดลมนะ เอาไว้เปิดส่องหน้า จะได้เย็น